เฮ้ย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 เล่นมันแบบนี้แหละนี่ ครับก็เดี๋ยวครั้งนี้ผมก็จะมาปักเบ็ดเป็นครั้งที่สองนะครับในช่วงหน้าน้ำหลากของปีนี้นะครั้งก่อนหน้านี้หรือว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็ลองปักไปทีนะก็คือใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับพูดง่ายๆคือไม่ได้เรื่องไม่ได้ความเลยครับผมแต่ว่าครั้งเนี้ยนี่เล่นในนี่เลย ลูกปลากระดีนี่ใส่มาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยก็มาดูซิว่าในครั้งเนี้ยมันจะได้เรื่องไหมนะครับเตรียมเบ็ดปักมาน่าจะเกือบเกือบร้อยหลังน่าจะได้เลยมั้งมันก็มีอันเก่านะครับน่าจะอยู่ประมาณสี่สิบกว่าหลังนะแล้วก็อันใหม่เพิ่งซื้อมานะครับเป็นมัดแบบนี้อันนี้ก็คือห้าสิบหลังนะครับก็คือเอามาเผื่อไว้อะในความเป็นจริงแล้วผมคงปักไม่หมดหรอกคนเดียวอะมาเดี๋ยวจะมาทำการเกี่ยวเหยื่อกันเลยนะครับ เออเอานี้ออกก่อนคุมไว้ครับผมคุมไม่ให้ปลามันโดดนะนี่ผมก็พกออกซิเจนมาแบบนี้นะครับก็คือทำให้มันแข็งที่สุดเท่าที่จะทำได้นะอันนี้จริงต้องขังไว้ประมาณน่าจะ สี่ห้าวันขึ้นไปอ่ะปลาถึงจะแข็งนะครับนี่ดักปุ๊บก็ขังไว้สองวันก็เอามาใช้เลยขูดเกล็ดออกก่อนนะครับอืมจะได้แทงเข้าไปง่ายๆนะไส้เดือนไม่ work ก็ต้องเล่นมันแบบนี้แหละนี่โอเครู้เรื่อง ไม่รู้ว่ามันจะอึดหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีเวลาขังน้อยนะ แต่คิดว่าน่าจะพอใช้ได้อยู่แหละเออตรงนู้นมีคนนั่งยองๆตรงคันนาอยู่คนหนึ่งนะไม่รู้นั่งทำอะไรนะครับแล้วก็ตรงนู้นก็จะมีมอไซค์นะครับแล้วก็มีคนอีกเหมือนกันผมคิดว่าเขาน่าจะมาลงข่ายนะครับเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนี่ทุ่นข่ายเนี่ยยาวไปยันนู่นเลยนะฝั่งนี้ผมจะไม่ลงเบ็ดนะครับว่าดูทรงแล้วไม่น่าจะ work เท่าไหร่โอเคเดี๋ยวรีบไปลงเบ็ดที่เหลือก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็จะลงเท่าที่ลงได้นะครับปลาที่ผมดักมาเนี่ยน่าจะมีประมาณเอ่อเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าตัวนี่แหละประมาณนี้นะที่ผมนับมานะครับก็ไม่รู้ว่าจะลงหมดหรือเปล่านะครับก็อาจจะลงประมาณสักห้าสิบหกสิบหลังนั่นแหละไปเดี๋ยวรีบไปลงเลยดีกว่า โอเคครับตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับผมก็น่าจะลงเบ็ดได้ประมาณน่าจะหกสิบหลังได้ละมั้งสำหรับไอ้ลูกปลาเนี่ยผมก็เหลือไว้แค่ไม่เยอะนะก็คือเอาไว้เปลี่ยนนะครับผมและอย่างนะครับผมคิดว่าผมจะไม่เดินเข้าบ้านนะครับก็คือไม่เดินกลับบ้านแม่ยายนะก็คือจะนั่งเฝ้าเบ็ดอยู่ที่เนี่ยแหละกะว่าประมาณทุ่มนึงทุ่มหน่อยๆเนี่ยก็จะเดินยามเบ็ดรอบแรกเลยนะครับตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้ยุงกัดชิบหายเลยกัดทะลุเสื้อเลยอะไอ้ยุงพวกนี้เป็นแบบเหมือนอารมณ์เหมือนแบบยุงเจาะเกาะนะครับสาเหตุที่ผมนั่งเฝ้าที่จะยามเบ็ดรอบแรกเนี่ยก็เพราะว่าไม่อยากเดินกลับไปบ้านนะครับถ้าเดินกลับไปแล้วโหมันเหนื่อยครับมันไกลนะกว่าจะเดินมาถึงตรงนี้ลืมบอกไปนะครับครั้งนี้ผมลงเบ็ดไว้ในบ่อหลวงด้วยนะก็เป็นบ่อหลวงที่ผมเคยไปนั่งตกปลานิลครั้งก่อนนู้นนะเออที่ได้ปลานิลตัวเล็กๆมาทอดกรอบเลยแหละไม่รู้ว่ามันจะมีปลาช่อนบ้างหรือเปล่านะครับได้เวลามาดูเบ็ดรอบแรกกันแล้วนะครับผม เออดูซิจะได้เรื่องไหมนะครับมาดูตรงนี้ก่อนเลย ข้างบ่อหลวงจุดแรกตรงจุดนี้เป็นจุดที่ผมเคยมานั่งตกปลานิลครั้งที่แล้วนะครับถ้าใครยังจำกันได้นะเนี่ยนั่งตรงนี้เลยปลาก็ดียังแล่นอยู่โอเคไม่เป็นไรไปต่อไหนตรงเนี้ย แหวกก่อน อ้าว ยังไงวะเนี่ย เอ้าปลากระดีหายไปแล้ว <laughs> แสดงมีตัวโฉบแล้วเนี่ยเออเดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่นะครับผมหลังเมื่อกี้โดนโฉบไปแล้ว เออ หลังนี้ใช่ป่าวะ แหวกไว้ ไหนปลา เอ้า ปลากระดีหายเหมือนกันเฮ้ยแบบนี้มันใช่หรือวะเนี่ยไม่คิดจะติดเลยอ่ะโอ้ใส่เหยื่อใหม่ไปดูหลังต่อไป อันเนี้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ยปลากระดีหายอย่างเดียวเลยเว้ยไหวไหมเนี่ย โอ้ยอะไรกันวะเนี่ยเออแปลกจริงๆอาการมันเป็นยังไงแบบนี้ <laughs> เหมือนฟ้าดินเล่นตลก <laughs> เออเหยื่อหายอย่างเดียวเลยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้ยขืนเป็นแบบนี้เหยื่อไม่พอเปลี่ยนแน่นอน ดูมุมนี้ดิมุมบ่อหลวง อ้าว แล้วคันกูหายไปไหนเนี่ย นี่ผมปักไว้ตรงนี้นะครับโอ้โหมึงลากไปเลยอ่ะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเหลือเชื่อเลยว่ะไอเฮงปะวะเฮ้ย <laughs> อาจจะเป็นไปได้นะครับบ่อหลวงไม่ work เลยนะครับเหยื่อหายอย่างเดียวเลยอ่ะ มาดูในทุ่งดิ มันยังวิ่งอยู่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย อ้าวยังวิ่งอยู่ ไหนอีก อ่ะอันนี้ก็ยังอยู่เหยื่อเออ แบบนี้ค่อยโอเคหน่อยโอ้โหถ้าเปลี่ยนทุกอันก็ไม่ไหวเว้ย อืมอันนี้ก็ยังวิ่งอยู่จะเหนื่อยฟรีหรือเปล่าไฟนี้แต่ก็ยังไม่หมดหวังนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเรามียามอีกหนึ่งรอบนะนู่นครับหนูนา ตัวอ้วนตึ๊บเลยเห็นปะวิ่งไปแล้ววิ่งแล้วไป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 แล้ว โอ้โหตัวอ้วนมากเลยอ่ะ เออ เจอไอ้ตัวแสบแล้วหนึ่งตัวนู่นไง ตัวขาววอกเลยทำอะไรอยู่เล่นปลากูไปแล้วเดี๋ยยังไงติดเบ็ด เหี้ยแล้วไงโอ้โหเฮ้ยทำยังไงทีเนี้ย โอ้โหแล้วกลืนลงไปแล้วอ่ะ กูจะช่วยมึงยังไงเนี่ยมันปลดได้หรือเปล่าแล้วต้องตัดวะเวรของกรรมแท้ๆเอ้ยกูก็จะช่วยมึงให้ช่วยได้นะมานี่เลย จิกกูไหมเนี่ย เอ้ยเอาพานปีกอีก ยื้อไปไหนเล่า โอ้โหยุงเต็มมือเลยโอ้ไม่เห็นเลยเฮ้ยคือลงคอไปแล้วเนี่ยไปไม่ได้จริงๆครับต้องตัด ต้องตัดเลยไป ไปไหนก็ไปถ้ามันโชคดีนะครับมันก็อาจจะรอดนะอืม ยังไงมึง ฮะ จะรอดไหมเนี่ย เออ อืม เจอแบบนี้แล้วรู้สึกไม่ดีนะครับอืมเป็นคนบาปอยู่แล้วยิ่งบาปหนักเข้าไปอีก เฮ้ย เหยื่อหายอันนี้ก็หาย น่าจะเป็นพวกนกนะผมว่าไอ้นกแบบเมื่อกี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนกบางหางนกกระยางเนี่ยเนี่ยน่าจะทั้งนั้นเลยเนี่ย ไม่ work นะเนี่ยถึงใช้เหยื่ออะไรก็ไม่ work เอากบกบกบ กบดูกบ กบทำตาแววเลย นั่นน่ะไปแล้ว <laughs> อ้าว นี่อะไร นี่ ไอเฮง ไอเฮงเป็นอะไรตายเนี่ยชักยังไงชักยังงงนะผมเนี่ยเบ็ดผมก็เหยื่อหายไปด้วยนะครับลูกปลาหายไปนะนี่เขานอนตาย โอ้ยมันตายนานแล้วนี่ เน่าแล้วหัวเละแล้ว <laughs> โอ้ยโอเคครับยังไม่ท้อยังไม่ถอดใจนะพรุ่งนี้เช้าก็ยังมีอีกรอบนึงให้ดูนะครับแต่ผมคิดว่าแม่งน่าจะฟาวงานเนี่ย ไปกลับก่อนครับผมหิวข้าวแล้วด้วยครับก็เดี๋ยวมาดูเบ็ดรอบเช้ากันอีกรอบนึงนะครับผมก็คือยังไม่หมดหวังนะครับแต่ก็เหมือนไม่มีหวังไงก็ไม่รู้ <laughs> มันนกหรือปลาก็ไม่รู้แบบเนี้ยเนี่ยขึ้นมาพันแบบเนี้ย แต่ผมคิดว่าจะเป็นนกมากกว่านะครับเช้านี้ ลมแรงมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน พันอย่างนี้เลยนะ นู่นก็หายเออเจริญแหละ <laughs> อ้าว เฮ้ยน้ำมันลงหรือยังไงเนี่ยมันถึงลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย หืม ทำไมอ่ะน้ำลงแน่เลย เนี่ย เพราะว่าเขาสูบน้ำนู้นครับเอามี sniper มาจอดไว้ยิงปลาในบ่อหลวงแน่เลยนี่บ่อหลวงก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับรอยเขาขับรถแมคโครมาขุดอะไรก็ไม่รู้ อืม ตรงนี้ดูยังวะ โอ้นู่น ปลายังวิ่งอยู่เลยเนี่ย <laughs> เออ แต่ไม่มีปลาช่อนมากิน ในบ่อหลวงสิ โอ้โหเหยื่อหาย เออ หายเมื่อคืนก็ หายแทบจะแบบทุกหลังเลยนะครับอันนี้ล่ะ โอ้หายเหมือนกันแมคโครเขามาขุดอะไรไว้วะเนี่ยตอนแรกตรงนี้มันเป็นป่านะครับไม่รู้ว่าทำอะไรเขาก็ไม่รู้ ยังไงล่ะ ไอ้ชายเอ้ยแล้วอะไรมันล้างไปงั้นนะ หืม อาการเป็นยังไงชายล้างไปงั้นทางไหน ล้างไปไหนติดอะไร อะไร มันคืออะไร เฮ้ย ปลานี่วะ ปลาอะไรมันตัวลายอย่างงี้วะ ไอช่อน เฮ้ย ไม่ใช่ไอช่อนดิปลาอะไรเนี่ย หืม กูเล่นปลาอะไรขึ้นมาเนี่ยหัวลายมาเชีย เอ๊ะดูชัดหน่อยดิ โอ้ อุ้ยปลาบู โอ้โหยังไม่ตุยด้วยนี่เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรวะ หืม <laughs> เออครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย ปักเบ็ดได้ปลาบู ต้มยำดีหรือไม่หรือยังไง โหอ้วนตึบเลยเฮ้ย ลากขึ้นมาก่อน ปัก โอ้นี่ครับ ตัวโตอยู่เหมือนกันครับเนี่ยเทียบกับแขนเนี่ยเห็นปะโอ้เอาไงดี เขาว่าต้มยำก็อร่อยนะแต่ผมคิดว่าไม่เอาดีกว่าครับเดี๋ยวปล่อยมันไปดีกว่าเดี๋ยวเขามันนี่เลยครับดีไม่โดนตานะถ้าโดนตาผมอาจจะไม่ปล่อยนะครับอือหือ โอ้ยเหนียว เหนียวปื้อเลยฟันมันคมอยู่เนี่ยปลาบูเนี่ย ดูสิอุ้ย รอดไหม รอดไหมเฮ้ยรอดรอดรอดสบายอย่างนี้สบายบือไปแล้วไปแล้ว แหมสะกิดหางหน่อยวิ่งปู๊ดเลย เออก็ถือว่ายังไม่แห้วนะครับแม้จะไม่ใช่ปลาช่อนก็ตามนะ เออได้ปลาบู่ซะงั้น นี่อะไรเนี่ย โอ้โหพันกี่ตลบวะเนี่ย ดูเด โอ้หลายตลบจัด อ้าว นี่อะไรกระดีหัวหลุดไปแล้วหัวขาดไปแล้วอันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน อ้าวเฮ้ย โอ้โห มึงนี่เอาอีกแล้วงานหยาบอีกแล้วเนี่ยโอ้ อะไรวะกินลึกเปล่าเนี่ยตัวไม่โตเท่าไหร่ มึงนี่เหนียว ดูดิ มานี่มานี่มานี่เฮ้ยปลดได้อยู่ ไม่ลึกจะจิกกูนะ จิกกูปะเนี่ย เอาเดี๋ยวกูปลดให้มึงไม่แอกแอกอะไรมึงวะไม่ให้จับด้วย <laughs> เออได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเล็บเล็บกวนกู โอ้ไอเวนเอ้ย ไป เฮ้ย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 เอาโชคดีนะครับที่ยังปลดได้นะครับนุ่นเข้าป่าบัวไปแล้วนะเมื่อกี้สายเบ็ดพันขาไปครับมันก็เลยเอาคันเบ็ดไปด้วยเลยจะลองเกี่ยวคันเบ็ดคืนมาดิ เออ ถึงไหมวะเนี่ย โอ้ยอีกเมตรเดียวไม่ถึงโอเคปล่อยไว้นั่นแหละช่างมันบทสรุปในการหาปลาช่อนในรอบนี้ก็คือไม่ได้ปลาช่อนสักตัวเลยนะเออได้แต่อะไรก็ไม่รู้โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมไปละ